นี่มัน
ผมยาวครับ อ่ะเดี๋ยวให้นี่นี่แต่งตัวก่อนพี่น้อง
พี่ พี่ผม คุณ
อืม โต๊ะกลางหลังครับ
โอ
เดี๋ยวแต่ง้ตัวก่อนพี่น้องเดี๋ยวโปะ เมื่อคืนนี่ฝนตกอย่างหนักครับผม <laughs> วันนั้นในบ้านเขาเยอะพี่น้อง เต็มอันยับ เอิง เต็มพิกัดเลย
นั่งลงนั่งลง
ลุงใดกวานไปแล้ว
นั่งไทยคาติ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 
สามสี่ให้ อืม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ แต่งตัวสวยจังเลย เน่เน่ เน่เน่คะ ทุจ้าก่อนดิลูก เก็บอะไรโอ้เก็บกิ๊บ โอ้ยเก็บยางรัดผม อุ้ยมีแต่สวยๆเลย มีแต่ยางรัดผมสวยๆเลยนะอันนี้อะไรเอ่ย
ก็
ฮะ
ก็
กบถูกต้องค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย
เมีย
หมี โอ้เก่งจังเลย อันนี้อะไรพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ อันนี้
กัน
อะไร
บุ้ม
พ่อไม่รู้
เก็บใจเก็บใจ
อันนี้อะไรนี่
ตะ ได้
ตาย โอ้กระต่าย อันนี้อะไรมันกิ๊บเบิร์ดเหรอ อันนี้อะไรนี่ นี่
ตะ
ดับ
ดักเป็ดเหรอ ใช่เหรอ
น
เออ
ดะ
ดักเออถูกต้อง อ้าปากอ้าปาก เดี๋ยว ทายา
เอ
Happy birthday to you ทาปากแป๊บนึงทาลิ้นแป๊บนึงพี่น้อง ลิ้นเป็นฝ้าอืม
อมเอาอม
อ้าวหนูอมอม อม
เอาอม
อมเลย ลิปเอาเออ
อม
เอบี
ใส่ลิป ลิป
ซี
เอ้ยเอ้ยอย่าไปแย่พัดลม
อย่า
อย่าอย่าอย่า
เอ เอบี
เอ เอ บี ซี เพื่อจะเก็บลิ้นเพิ่นเพิ่นแลบลิ้นดู ไปไหน ไปไหนมันจืดมันจืดมา
ป้าด ภาษาไทยวันละคำมันจื้น มันจื้นนะลูก อาบน้ำไปตะเช้า
ปตอ
มันจื้น ไผเราเห็นไผ
เห็นพอตอเพิ่น สอบทานเอามันหลบฝนฝนสาดเมื่อน่ะ เมื่อคืนพายุเขา เออ เอามันหลบฝน
ที่นี่ก็ชิมีอีกด้วยเขาว่าพ่อ
ฝนตกดีครับพี่น้อง กวด หกเนี่ย มามามา เฮ็ดหยัง
มามี
มามีมามี
มาตุ๊ดตุ๊ดมา
วันนี้แพ้ว่าสิ โอ้บักน้ำเต้าไหม นี่เขาเอิ้นบักน้ำเต้า โอ้ โอ้ย บักน้ำเต้า สำหรับเก็บน้ำ
ไอ้
โอ้ยมันคายมันคาย นี่บักน้ำเต้า มันคายบ่แม่บักน้ำเต้านี่ แค่ว่าสิซุปมะเขือ ซุปมะเขือกินกับยอดผักกระถินอ่อนนี่ยอดผักกระถินอ่อนพี่น้อง เดี๋ยวล้างทำความสะอาดดีๆ ซุปมะเขือกินกับยอด ผักกระถินอ่อนเข้ากันขนาดเดี๋ยวสิลวกบักฟัก ลวกน้ำเต้า ส่วนตะหน่อย ส่วนตะหน่อย นี่ ตะหน่อยสิก้อยตีนงัว ก้อยตีนงัว ตีนงัวเหลือมือนั่นแหละ แต่หน่อยก็สิมาอุ่นนี่มันเปียดีคักแล้ว มาอุ่นแล้วก็สิมาก้อยพี่น้องซอยบางๆแล้วก้อย กับกินกับซุปบะเขือ โอ้ยน้ำเต็มทงเลย
เสือบ่ได้ใส่ปลาทูได้พอ
บ่ว่าซุปจะมันนั่นล่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง
ขาว
เออ มามันคันมันคายเดี๋ยวมันจะคาย จูจ้ายัง จ้ายัง
จ้าก่อนจ้ายิ้มหวาน
ว่ามัดอย่าง แม่มันปอกกระเทียมไว้
ปอกกระเทียมก่อนพี่น้อง
เจียใส่ปอก อืม เดี๋ยวตาหน่อยก็ พานี่นี่เขาไปเล่นในบ้าน ย่างเล่นจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่นี่ ยามมื้อเช้า รีแลกซ์เพิ่น อืม สาวบ้านทงเนาะ หญ้าตาหน่อยก็ตัดไปส่วนหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวอีกที่มันบ่ทันตัดเพราะว่ามันใกล้ ใกล้ขอบปูนจั่งซี้ตาหน่อยก็ ตัดบ่ได้ ตาหน่อยสั่งเอ่อ ลวด เอ็นเอ็นเอ็นตัดหญ้ามาอยู่ มันจั่งสิถูกปูนถูกหยังมันจั่งสิบ่ กระเด็นแหมมันจั่งบ่แตกแหม อืมใส่เอ็น ก็บ่น่าเกินมื้อนี้น่าสิมาเพราะว่าแพรวาสั่งมื้อก่อนนี่ เอ้า ไปไส อย่านั่งเด้ เล่นผู้เดียวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เหยียบมดเหยียบแมงไป กอดกอดมากอดพ่อ อ่ะตาหน่อยกับนี่นี่ไปก่อนครับผม จังพอกัน คลิปหน้าครับสวัสดีครับ